สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 210 ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็คงเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นและกำลังจะเป็นผลกระทบนั่นก็คือกรณีที่เราก้าวเข้าสู่กลางเดือนกรกฎาคม ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมหรือต้นเดือนพฤศจิกายน นั่นหมายความว่าปริมาณฝนที่จะตกนั้นจะตกหนักอย่างต่อเนื่องนะครับคือตั้งแต่กลางกรกฎาเนี่ยเป็นต้นไปเราจะเห็นเส้นสีฟ้านะครับเป็นเส้นสีฟ้านี้ จะเป็นผล ในเรื่องของปริมาณน้ำฝน เมื่อเกิดสภาวะฝนตกหนักนั่นก็หมายความว่าโรคพืชในทุกส่วนตั้งแต่โรคที่เกิดจากทางดินทางระบบรากหรือโรคทางใบก็จะมีการระบาดที่รุนแรง ซึ่งเราก็มักจะเรียกว่าเป็นกลุ่มราเมือกหรือราน้ำเขาจะอยู่ในกลุ่มของ Oomycetes ก็จะเป็นในเรื่องของตัวรากเน่าจะมีไฟทอปธอรามีพิเทียมมีสโคโรเตียม บางครั้งตอนนี้ก็จะเป็นมีฟิวซาเรียม ในส่วนของทางใบก็จะเป็นอีกโรคหนึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าในส่วนของแนวทางจากนี้ไปเนี่ยเราชาวสวนควรจะต้องเตรียมการอย่างไรในทุเรียนเพื่อที่จะป้องกันการเกิดโรค เราต้องเข้าใจอยู่ส่วนหนึ่งนะครับว่าในระบบของการเจริญเติบโตเนี่ยระบบรากที่เป็นรากที่มีประสิทธิภาพเนี่ยเขาจะอยู่ในระดับประมาณความลึกประมาณ8นิ้ว หรือ30เซน โดยประมาณ เพราะฉะนั้นในส่วนของกรณีที่เรา มีพื้นที่ปลูกยกโคก เราก็อาจจะมีส่วนของการระบายน้ำแต่ถ้าในกรณีที่เรายกในระดับไม่มากนัก ส่วนของการจัดระบบระบายน้ำเราก็ต้องไปดูในเรื่องของให้น้ำไหลออกจากแปลงเพื่อให้พื้นที่ในระดับ30เซน หรือ8นิ้ว โดยประมาณนะครับเขามีอากาศ เมื่อน้ำไหลออกไปอากาศก็จะไหลเข้ามาแทนที่ แสงแดดจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตด้วยกระบวนการสังเคราะห์แสงและแสงเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะไปใช้ในการทำให้เชื้อไม่เกิดการขยายพันธุ์หรือไม่เกิดการงอกของเส้นใย ถ้าในกรณีที่เป็นพื้นที่ราบ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดำเนินการก็คือการจัดทรงพุ่มให้โปร่ง การกำจัดวัชพืช คือการกำจัดวัชพืชนั้น เราก็อาจจะใช้ในเรื่องของสารเคมีนะครับอย่างกลูโฟซิเนต เพราะว่าในช่วงฤดูฝนเนี่ยเราคงใช้แรงงานไม่ไหว แต่ท่านสามารถที่จะใช้แรงงานแต่ได้เราก็ต้องควรกำจัดวัชพืชเพื่อให้เกิดพื้นที่การระบายน้ำหรือการคายน้ำได้ดีที่สุด นี่คือโครงสร้างแต่ว่าถ้าในกรณีที่เป็นพื้นที่ราบแล้วเกิดอาการรุนแรงต่อให้ท่านดำเนินการอย่างไรก็อาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรฉะนั้นเราก็จะต้องจัดการเป็นระบบคือหมายความว่าในระดับความลึกของพื้นดินลงไป8นิ้วเนี่ยเราควรจะมีช่องทางให้น้ำนั้นไหลออกถ้าเป็นพื้นที่ราบ ในกรณีการจัดระบบนั้นเขาก็จะมีร่องแปลงก็คือหมายความว่าป้องกันน้ำจากสวนข้างเคียงเข้ามาร่องนี้อาจจะกว้าง50เซนลึก50เซน หรือ1เมตรก็แล้วแต่นะครับอันนี้เป็นประเด็นในร่องแปลงแต่ถ้าเป็นพื้นที่ในร่องสวน เราก็จะใช้ระดับหลักการเช่นเดียวกันก็คือความลึกที่ กว้าง30เซนลึก30เซนแค่เพียงให้น้ำในระดับพื้นดินที่เป็นรากที่มีประสิทธิภาพไหลลงด้านข้าง จากร่องแปลงก็ไปออกในส่วนของร่องสวนนะครับอันนี้คือสิ่งที่ จะเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างถาวร ในส่วนของประเด็นที่ผมอยากให้ท่านเห็นภาพเข้าไปก็คือว่าเมื่อ ฝนตกหนัก น้ำที่สะสมอยู่ตรงบริเวณพื้นดินนี้ก็จะไหลออกมาในด้านข้าง ไหลลงมาในด้านข้าง ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องทำทุกร่องนะครับอาจจะเป็น 2-3 ร่องต่อ1ร่องแปลง เมื่อน้ำไหลลงมาสู่ในร่องระบายออกนอกแปลงก็จะดึงอากาศ อากาศก็จะไหลลงมาแทนที่ สาเหตุที่ทำให้รากทุเรียนเป็นปัญหาหนักที่สุดก็คือน้ำลงไปแทนที่อากาศ ในเมื่อไม่มีอากาศไม่มีออกซิเจนรากก็ไม่สามารถทำงานได้ นี่คือประเด็นสาเหตุหลักที่จะทำให้เขาอ่อนแอแล้วก็เกิดการเกิดโรค เพราะฉะนั้นในส่วนของร่องแปลงนะครับอาจจะใช้สัก 2-3 แถวต่อ1ร่องเขาก็จะระบายออกด้านซ้ายระบายออกด้านขวา เป็นประเด็นที่อยากจะนำเรียนว่าร่องนี้ลึก30เซน ส่วนความกว้างก็ประมาณ30เซนโดยประมาณ ถ้าในกรณีที่เป็นพื้นที่ราบ บางครั้ง การกำจัดวัชพืชก็เป็นส่วนหนึ่ง การที่เราอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดร่อง ถ้าเป็นในกรณีที่เป็นสวนเก่า ที่เป็นต้นใหญ่ การเปิดร่องเล็กๆเป็นส่วนหนึ่งครับที่ต้องดำเนินการคือบางครั้งเนี่ยท่านอาจจะบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวรากมันขาดเดี๋ยวมันตาย หรือมันเกิดโรคระบาดพี่น้องเกษตรกรครับถ้าท่านไม่ทำมันยิ่งจะตายหรือว่ามีอาการทรุดโทรมหนักเพราะฉะนั้นการเปิดด้วยร่องเล็กๆภายในแปลงที่เราไม่สามารถจะใช้เครื่องจักรได้ก็เป็นแนวทางหนึ่งเช่นเดียวกัน เมื่อหลังจากที่เราเปิดร่องในส่วนของตรงนี้ด้วยจอบหรือได้แรงงานอะไรก็ตามนะครับแล้วแต่ ท่านก็อาจจะใช้สารเคมีในกลุ่มของเมทราซิลไปลาด ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกัน โดยเฉพาะกรณีพื้นที่ที่เป็นแอ่งขังน้ำนี่เป็นประเด็นนะครับระหว่างกรณีของการเปิดร่องกับไม่ปฏิบัติ ผมเรียนเลยครับว่าจากประสบการณ์การทำงานตลอดมา 3-40 ปีเรายืนยันว่าได้ผล ในขณะเดียวกัน ในช่วงฤดูฝนนั้น บางครั้งสารเคมีก็ไม่อาจจะใช้ได้ในภาวะปกติ เราก็มีคำแนะนำว่าเราก็ควรที่จะเติมจุลินทรีย์นั่นก็คือเชื้อไตรโคเดอร์มาหรือไตรซานอันนี้เป็นของบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด เราก็ใช้กระบวนการโดยการเครื่องพ่นนะครับแล้วก็นำไปราดในบริเวณภายในพื้นที่ทรงพุ่มเพื่อเติมจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ หลังจากที่เราปฏิบัติไปถึงสองครั้งนี่แหละครับเราจะเห็นว่าคุณภาพของดิน เขาจะเกิดดินที่เราเรียกว่าดินตัวขี้หุนดินจะโปร่งดินจะร่วนซุยดินจะมีคุณภาพขึ้นมา เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีการใช้สารเคมีรุนแรงต่อเนื่องเนี่ย เป็นปัญหากระทบต่อ จุลินทรีย์หรือสิ่งที่ มีชีวิตอย่างไส้เดือนดินหรือในส่วนของตัวแมลงที่อยู่ในดินเนี่ยเขาก็จะถูกทำลายไปด้วยเพราะฉะนั้น การใช้ในกลุ่มของจุลินทรีย์เหล่านี้เหมือนอย่างภาพในแปลงนี้มีการใช้อย่างต่อเนื่องนะครับ นี่เป็นประเด็นที่อยากจะนำเรียนว่าเราสามารถจะมาใช้และเขาก็จะมีอายุการใช้ทำหน้าที่เขาได้ยาวนาน คือตลอดฤดูฝนเนี่ยอย่างน้อยเราควรจะราด 2-3 ครั้งต้นฝนกลางฝนและก็ท้ายฤดู อีกกรณีหนึ่งครับเราอาจจะใช้จุลินทรีย์ก็คือเชื้อไตรโคเดอร์มา อย่างเช่นไตรซานเนี่ยนะครับเอามาขยายเชื้อ การขยายเชื้อก็คือการใช้ไตรโคเดอร์มา1 กิโลกรัมเอาไปคลุกเคล้า กับปุ๋ยอินทรีย์สัก100 กิโล ก่อนที่เราจะดำเนินการเราก็ใช้ไตรโคเดอร์มาหรือไตรซานเนี่ยละลายน้ำนะครับแล้วก็นำไปรด หรือไปราดในบริเวณกองปุ๋ย ในพื้นที่ร่มเงา หลังจากนั้นเราก็กลับกองวันละครั้งเดือนวันละครั้งติดต่อกันสัก 2-3 คืนวันรุ่งขึ้นเราก็นำวัสดุก็คือเอาส่วนของตัวการขยายเชื้อคือปุ๋ยหมักที่เราหมักเชื้อไว้แล้วนำมากองตรงบริเวณโคนต้น เรากลัวว่าฝนจะตกเราก็ใช้วัสดุมาคลุมไว้นะครับนี่คือส่วนที่เป็นการป้องกัน ระดับ หวังผลในกรณีเน่าคอดิน จุลินทรีย์คือเชื้อไตรโคเดอร์มาก็จะเจริญเติบโตดังในภาพ รากเขาก็จะเจริญเติบโตได้เชื้อยังคงอยู่ได้ ในเศษของวัสดุที่เราคลุมนั้น เราก็อาจจะใช้ใบตองหรืออาจจะใช้เศษวัสดุ นี่คือส่วนที่เน้นไปในเรื่องของ โรครากเน่าและลำต้นเน่าหรือเน่าคอดิน ดังในภาพท่านจะยังเห็นครับเชื้อยังคงเจริญเติบโตอยู่ รากก็สามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาได้ ในสภาพของการเตรียมการตรงนี้เนี่ยผมเรียนนะครับว่าการวางระบบระบายน้ำเป็นส่วนสำคัญ การทำทรงพุ่มให้โปร่งการกำจัดวัชพืช การลาด เชื้อจุลินทรีย์คือไตรโคเดอร์มาเป็นส่วนสำคัญทางระบบราก ในขณะเดียวกันด้านบนก็จะต้องอาศัยความโปร่งการตัดแต่งยอดตัดแต่งกิ่งข้าง ที่จะทำให้ทรงพุ่มโปร่ง โอกาสของการที่จะเกิดโรคก็จะน้อยลง นี่คือแนวทางในการบริหารจัดการ เพราะบางครั้ง ทรงพุ่มที่ทึบ จะเป็นโอกาสของการที่จะทำให้เชื้อนั้นเจริญเติบโต การเปิดทรงพุ่มการทำทรงพุ่มให้โปร่งการกำจัดวัชพืชก็จะเป็นแนวทางในการป้องกันที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือเรื่องของการวางระบบระบายน้ำ ย้ำว่าจากร่องแปลงกว้าง 30 เซนลึก 30 เซนอาจจะ 2-3 ร่อง 3 แถวสัก 1 ร่อง ส่วนร่องสวนเป็นการป้องกันเชื้อที่จะไหลจากด้านข้างเข้ามาในสวน แล้วก็รับน้ำจากร่องแปลงไปสู่ร่องสวนไปสู่ร่องแปลงแล้วไหลออกเป็นพื้นที่ต่ำเพื่อที่จะนำพาเอาเชื้อต่างๆให้หลุดออกจากพื้นที่ไป หัวใจสำคัญนั่นก็คือในเรื่องของอากาศที่จะไหลลงไปในแทนที่ในดิน เมื่อน้ำไหลออกอากาศก็จะไหลเข้าไปรากก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือการเตรียมการป้องกันโรครากลำต้นเน่าจากนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคม ใน ส่วนของคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ